สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะวันนี้แอดมินนะคะจะพามานี่เลยค่ะกับร้าน ALDO ค่ะ ร้านที่จำหน่ายสินค้าเครื่องหนังกระเป๋าแล้วก็รองเท้านะคะ ให้คุณลูกค้ามาช็อปกัน วันนี้บอกเลยค่ะว่ามีป้ายแดงๆมาอย่างนี้ แอดก็ต้องพามาดูนะคะ มีทั้งสินค้าเซลล์สินค้าใหม่นะคะ ก็ที่นี่เลยค่ะ ALDO ชั้นหนึ่งค่ะสาขาเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตค่ะ ก็แอดมาถามไลน์กับแอดมินกันได้นะคะ ในเรื่องราคาค่ะ ที่ Line Official Account ค่ะ at central underscore airport ค่ะอ่ะ เดี๋ยวให้ตากล้องมา pan มาทางซ้ายหน่อยมาดูสินค้าใหม่หน้าร้านหน่อยอ่ะตรงนี้ก็จะเป็น display หน้าร้านนะคะ เขาก็จะอัปเดตสินค้าตัวใหม่ๆ ในทุกๆวันทุกๆเดือนค่ะ นี่กระเป๋านะคะน่ารักมากเลยนี่เขาจะมีราคาติดไว้ให้ดูด้วยนะ เผื่อตรงนี้ใครอยากจะมา survey ดูด้านหน้าร้านก่อนยังไม่เข้าไปก็มาดูได้ค่ะนี่ ของผู้ชายก็มีนะคะ มีทั้งชายและหญิงค่ะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบนะคะนี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอเคตากล้องคะเดี๋ยวเราไปข้างในกันเลยค่ะอ่านี่นะคะร้าน ALDO ก็จะอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะ ใกล้ลิฟต์แก้วเลย เดี๋ยวเรามาทางซ้ายก่อนเลยค่ะ ป้ายแดงๆตรงนี้เลย มาดูรองเท้าข้างล่างนี่ก่อนเลยค่ะ ตัวนี้เป็นประเภท sandal ใช่ไหมคะอ่ะเผื่อแอดมินพูดผิดทางร้านเขาบอกอ่ะตัวนี้บอกเลยค่ะว่าลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตรงนี้ก็มีหลายแบบให้เลือกเลย เดี๋ยวขอหยิบมาสักครู่นะ เดี๋ยวเอาอันไหนดี อันนี้ละกัน อันนี้เป็นแตะนะคะ ปกติ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม บาทค่ะนี่ เนื้อนิ่มมากเลยนะคะ แล้วก็มีแบบสายรัดส้นก็มีนะคะ แล้วก็มีแบบสีฟ้าเผื่อใครชอบสีแบบพาสเทลตัวนี้เหลือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม บาทค่ะ อันนี้ลดแล้วนะ อ่า โอเค ให้ตากล้องแพนไปนะคะ อ่ะ มาต่อกันข้างบนบ้างค่ะ นี่ตัวนี้ก็จะเพิ่มเป็นตัวรัดส้นเข้ามานะคะ ใครชอบสีฟ้านี่ สีฟ้าตัวนี้แจ่มมากเลย แล้วก็มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีค่ะ สีดำ สีขาว แล้วก็สีฟ้า ตัวนี้เหลือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม บาท โอ้ย แบบนี้ต้องมาช็อปกันแล้วนะคะ ตอนนี้ใครดูอยู่นะคะ สนใจก็สอบถามแอดมากันได้ค่ะ ที่ at central underscore airport ค่ะ ก็คือเรามีบริการส่งให้ถึงบ้านด้วย โดยไม่มีขั้นต่ำใช่ไหมคะ อ่า ไม่มีขั้นต่ำ เดี๋ยวให้ตากล้องค่อยๆแพนนะคะ อ่า กระเป๋าตรงที่วางอยู่ก็ลดเหมือนกันนะคะ นี่ ตรงนี้จะเป็นรองเท้าอะไรนะคะ อ่า รองเท้าทำงานค่ะ นี่เลย สำหรับสุภาพสตรีใครกำลังหารองเท้าทำงานค่ะ มาดูกันนะ อ่า เดี๋ยวลองดูคู่นี้นะคะ อันนี้เหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท นี่ ไม่ถึงพันนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวให้แพน อ่ะ ส่วนคู่นี้เดี๋ยวเรามาดูสีนี้บ้าง อันนี้เหลือ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาทค่ะ สวยมาก นี่ มีขีบทองตรงนี้ด้วยนะ มีส้นค่ะ นี่ไม่ถึงพันนะคะ มีให้เลือกสองสีค่ะ สีดำกับสีโน้ตค่ะ อ่า โอเค เดี๋ยวให้ตากล้องแพนไปทางซ้ายค่ะ วกมาทางซ้ายนี่อีกทีค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราขอบอกกันอีกทีนะคะว่าอยู่กันที่ร้าน ALDO ชั้นหนึ่งค่ะ สาขา Central Plaza Chiangmai Airport ค่ะอ่ะ ตรงนี้เรามาถึงป้ายโซนที่ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันบ้างนะคะอ่าดูสิกระเป๋าเยอะเลย แล้วก็มีรองเท้านะคะ อีกหลายแบบเลย ตรงนี้จะเพิ่มส้นเข้ามาให้มันสูงขึ้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนชอบแบบไหนก็มาดูกันเลยค่ะ นี่แอดชอบสีนี้มากเลยสีฟ้า ตัวนี้เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม บาทค่ะ นี่ สวยมากเลย ใส่แล้วเท้าสวยค่ะรุ่นนี้ มีสองสีค่ะ สีฟ้ากับสีดำนะคะ ใครอยาก เอฟ เอฟ ได้เลยนะคะ ก็ส่งไลน์มาหาแอดได้เลย เดี๋ยวแอดจะรีบตอบไปนะคะ นี่ ใครสนใจตัวไหนก็มาดูกันเลยค่ะ ส่วนโปรนี้นะคะ ต้องรีบมาช็อปกันเพราะว่ามีโปรถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม อ๋อ เดือนถูกแล้วเนาะ เกือบจะสิงหาละ กรกฎาคมค่ะ อ่ะ ไปทางขวากันต่อค่ะ กับกระเป๋าน่ารักมากเลย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแอดจะลองเปิดกระเป๋าให้ดูบ้าง เดี๋ยวลองใบนี้หน่อย ตัวนี้ลด ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื้อนิ่มมาก เดี๋ยวเปิดให้นะคะ นี่ เปิดออกมาข้างในนะคะ ด้านข้างก็ขยายได้ด้วย มีซิปด้านในนะคะ นี่ อะไหล่สีทอง มีให้เลือกสองสีนะคะ ตัวนี้สีน้ำตาลกับสีดำนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวแอดดูราคาให้เหลือ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด บาทค่ะ ใบนี้นะคะ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด บาท เอฟ มากันได้เลยนะคะ เอฟ มากันได้เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวขอแพนไปที่รองเท้าผ้าใบกันบ้างค่ะ นี่ วันนี้ตากล้องอาจจะต้องแบบขึ้นลงขึ้นลงกันหน่อยนะ <laughs> นี่ นี่ โอ้ แอด เดี๋ยวนี้ อันนี้ อันนี้สวยมากเลย คราวที่แล้วยังใหม่อยู่นี่ ตอนนี้เขาลดแล้วค่ะ เหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาทค่ะ สวยมาก ใบนี้ก็ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง บาท นี่น่ารักมากเลย นี่ แล้วก็นี่เลย ซื้อรองเท้าคู่กับกระเป๋า นี่คู่กัน ปังมากค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราลองไล่มาข้างล่างนะคะ คือมีหลายแบบเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าใบเหมือนเสริมส้นนะคะ อ่า นี่ผ้าใบเสริมส้นนี่ ใครสนใจนะคะ เอฟ กันเข้ามาได้ค่ะ หรือแวะมาช็อปมาดูก่อนได้ค่ะ ที่ ALDO ชั้นหนึ่ง สาขา เซ็นทรัลพลาซา เชียงใหม่ แอร์พอร์ต ค่ะ
มันจะโดดเด่นด้านล่างด้านข้างนะ
อ่ะ เมื่อกี้เห็นไปแล้วนะ ก็จะมีลายโดดเด่นด้านข้างนะคะ ของรองเท้า เดี๋ยวแอดจะถ่ายรูปส่งไปในเมนให้ละกันนะ วันนี้ก็ดูไปใครสนใจสินค้าตัวไหนหรืออยากถามราคาก็แคปมาบอกแอดกันได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันด้านขวามือเลยค่ะ ตรงนั้นเป็น New Collection ใช่ไหมคะอ่าต่อไปเรามาดู New Collection กันที่ซ้ายมือเลยค่ะ นี่เป็นสินค้าใหม่จาก ALDO นะคะ ทั้งกระเป๋ารองเท้า ตรงนี้นะคะ ตอนนี้มีโปรเฉพาะสมาชิกนะคะ ลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่ามาสมัครได้ง่ายๆที่หน้าร้านนะคะ หรือ ไลน์ ของ ALDO Thailand ก็ได้เช่นกันค่ะ อ่า นี่ เดี๋ยวนะ วันนั้นทางร้านเขาแนะนำมา เดี๋ยวขอหยิบแตะก่อน เห็นทางหน้าเพจเขาโปรโมตตัวแตะตัวนี้มาก เพราะว่าสีสันสดใสน่ารักกับซัมเมอร์หรือฤดูฝนได้นะนี่ ตัวนี้นะคะ ราคาเต็ม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ลดราคาสมาชิก สิบเปอร์เซ็นต์ จะเหลือ สองพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้นค่ะ นี่ มีสองสีเลยค่ะ นี่ แล้วก็มาดูอะไรดี กระเป๋า กระเป๋า กระเป๋าเป้กันบ้าง นี่ เดี๋ยวแอดหมุนให้ดูนะ ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หนังนิ่มมาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด บาทค่ะ ตรงนี้ก็จะมีซิปด้านหน้านะคะ เดี๋ยวแอดแกะให้ดู มีซิปด้านหน้าแล้วก็เปิดเข้าไปข้างในนะคะ คือช่องใหญ่มาก อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องแบบเปิดดูอีกที เพราะว่าเราดันส่งให้ดูว่า เอ้ย ถ้าเราใส่ของจะใส่ได้ประมาณไซส์เท่าไหร่นะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปขวามือต่อกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ กระเป๋าสีชมพูสวยมากเลยนะ ตรงนี้ อ่ะ ลงมาข้างล่างเลยค่ะ ตรงนี้เป็น new เนาะข้างล่าง อ่ะ รองเท้าแซนดัลตัวนี้ก็ new collection ค่ะ นี่แบบนี้สวยนะ สี่สีสี่แบบเลยค่ะ ตรงนี้ราคาเต็มอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสมาชิกนะคะ เหลือ สองพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด บาทค่ะ
ทรงพื้นนุ่มกันลื่น
เก็บทรงพื้นนุ่มกันลื่นค่ะ อันนี้ อุ๊ย นิ่มจริงๆค่ะ บอกเลยค่ะ คุณผู้ชม นิ่มจริงๆ เนี่ย นิ่มมาก ต้องมาลองใส่กันที่ร้านนะคะ ที่ ALDO ชั้นหนึ่งค่ะ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ แอบเห็นกระเป๋าใบนี้ วันนั้นเขาให้ถ่าย อันนี้ new ไหมคะ หรือไม่ใช่ อ่ะ อันนี้ก็ new collection เหมือนกัน ใครชอบสะพายแบบนี้เป็นผ้าไนล่อนปะคะ อ่า ผ้าไนล่อน ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เหลือ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ ราคาสมาชิก มาสมัครง่ายๆเลยนะคะ ได้ที่หน้าร้านค่ะ สำหรับสมาชิก ALDO นะคะ นี่ข้างในมีสายให้ด้วย อ๋อใช่ ตัวนี้นะคะจะมีสาย อ่ะ เดี๋ยวแอด แอดขอ mark อย่างนี้แล้วกัน อ่า มันจะมีสายอย่างนี้ให้ด้วยนะคะ อ่า ใช้ได้สองแบบเลย หรือจะถือแบบนี้ง่ายๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปขวามือต่อกันเลยค่ะ อ่า โอเค อ่า มาต่อกันเลยนี่ก็เป็น New Collection เหมือนกันใช่ไหมคะ
แฟชั่น
Central Fashion แล้วก็มีตัวส้นสูงเปิดหน้าเท้าแล้วก็มีรัดส้นนะคะ ตอนนี้เราจะเห็นว่าแอบสังเกตว่าตอนนี้ ALDO เขาจะมีแบบคอลเลกชันกระเป๋าใบใหญ่ขึ้นมาเดี๋ยวเราจะส่องให้ดูอีกทีอ่ะดูรองเท้าก่อนก็ได้ค่ะตากล้อง <laughs> เมื่อยมือนี่ สีสีฟ้าอีกแล้วเมื่อกี้ที่แอดชอบเห็นตั้งแต่ด้านหน้า ตัวนี้ก็จะมีทรงนี้ด้วยนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ราคาสมาชิกจะเหลือ สองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทอ่ะ ปีสองสีค่ะ นี่หรือใครชอบกระเป๋าสตางค์นะคะ นี่ ALDO เขาก็มีสามสีแบบนี้ อ๋ออันนี้ราคาอ๋อโอเค เดี๋ยวนะราคาเต็ม เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ราคาสมาชิกเหลือ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท อ่า เดี๋ยวแอดจะเปิดให้ดูนะว่ากระเป๋าใบนี้ข้างในเป็นยังไงกัน เรามาดูอ่ะด้านหน้าก็มีช่องหนึ่งช่องนะคะ เปิดกระเป๋าเข้าไป นี่ ฟังก์ชันเยอะมาก ใส่เหรียญ ใส่แบงค์ ใส่บัตร ดูสิ โห ได้ทั้งแถบเลยนะคะ ใบนี้แอดบอกเลยว่าต้องมีค่ะ นี่ โอเค
โปรโปรเสริมลูกค้าทรูลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึงสิ้นเดือน
แล้วก็โปรเสริมนะคะ อันนี้ทุกคอลเลกชันหรือว่า New Collection คะ
New Collection
อ่า ร้านกระซิบมาบอกว่า New Collection ตอนนี้นะคะ คือลูกค้า True นะคะ สามารถ
ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์
มาลด สามสิบเปอร์เซ็นต์มากกว่าสมาชิก
ใช่ค่ะ
ALDO ด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โห ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สำหรับสินค้าใหม่ก็แวะมาใช้บริการกันได้ ภายในสิ้นเดือน
สิ้นเดือนกรกฎาคม
สิ้นเดือนนี้นะคะ ลูกค้า True นะคะ ลูกค้า True อ่า
โหลดแอป True ไอ ดี เข้าไปกดรับคูปอง
อ๋อ โอเค โหลดแอป True ไอ ดี นะคะ แล้วก็กดไปไปใช้คูปองได้นะคะ เลือกหา Search หา ALDO ค่ะ เมื่อกี้เหมือนตากล้องแพนไปที่กระเป๋าใบใหญ่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราขอขึ้นไปอีกทีค่ะ นี่เมื่อกี้ ถึงไหมถึงไหม อ่า นี่ค่ะ สีดำกับสีชมพู น่าจะชมพูกะปิหรือเปล่า ใช่ไหม อ่า ตัวนี้ใบใหญ่มาก นี่เลยค่ะ เดี๋ยวราคา ใครสนใจก็สอบถามแอดมากันได้ค่ะ ตอนนี้แอดยื้อไม่ถึง เดี๋ยวต้องบอก ยื้อไม่ถึงค่ะ วันนี้เราอาจจะแบบผสมภาษาเหนือไปนิดนึงนะ
ตะกายตะกาย เอื้อม
เอื้อมไม่ถึง โอเค ไม่เป็นไร เราเป็นเซ็นทรัลแอร์พอร์ต เรายังพูดเมืองได้อยู่นะ โอเค โอเค อ่ะ เดี๋ยวค่ะ เมื่อกี้ตากล้องมาตรงนี้หรือยัง ขอ ขอตรงนี้อีกนิดนึงค่ะ พอดีคอลเลคชันใหม่มันจะมีข้างล่างด้วย อ่า โอเค มีกระเป๋าด้านล่างด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นคอลเลคชันใหม่ค่ะ สวยมาก ดูสายค่ะ อ่า เดี๋ยวหมุนให้นะคะ นี่ cross body ได้สวยๆเลยค่ะ แล้วก็เอาสายออกได้ด้วย น่ารักมากเลย มีสองสีค่ะ สีชมพูขาวกับสีขาวดำค่ะ สองแบบเลย อ่า ตัวนี้ราคาเต็ม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ราคาสมาชิกลดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทค่ะ ถ้าสมาชิก เอ้ย ลูกค้า True ค่ะ ลูกค้า True เหลือเท่าไหร่คะร้านคะ ร้านคะ
หนึ่ง
หนึ่งเดี๋ยวนะ ราคาเต็ม หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ค่ะ ถ้าสมาชิกลูกค้า True จะเหลือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม บาท โหลดเยอะมากเลย ไปไปใช้ True กัน โอเค มาต่อเลยค่ะ เราไปที่สินค้าเซลล์กันบ้างขวามือ อ่า ตรงนี้นะคะ สินค้าลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปโซนกระเป๋ากันต่อนะคะ ตรงนี้ก็ใครที่ชอบความระยิบระยับประกายวิบวับนะคะ นี่เลยค่ะ ต้องเป็นรุ่นนี้เลย นี่เดี๋ยวแอดเปิดให้นะ มีสองสี มีสายด้านในด้วยนะคะ ราคาเต็ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบสาม บาท นี่ นี่เลย โอ้สายยาว ตอนแรกหนูแอดนึกว่าสายสั้น นี่ อ๋อ ปรับเป็นสั้นได้เหมือนกัน ข้างในเป็นผ้าไหมค่ะ นี่ ผ้าไหมนะคะ สวยมากเลย ปรับเป็นสายสั้นได้ สายยาวได้นะคะ หรือว่าจะถือเป็นคลัชเบาๆสวยๆได้หมดเลย อ่า นี่นะคะ แล้วก็หรือใครจะชอบแบบโบน่ารักน่ารักตัวนี้เหลือ เดี๋ยวนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม บาทค่ะ นี่มีสามสีให้เลือกเลย อ่า เดี๋ยวให้ตากล้องแพนมาข้างล่างหน่อย อ่ะ ตรงนี้บางใบนะคะ ไม่ถึงพันก็มีค่ะ ตอนนี้ลูกค้าท่านใดสนใจจะ ซี เอฟ นะคะ ซี เอฟ มาได้เลยค่ะที่ Line Official Account ค่ะ at central underscore airport ค่ะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราแวบมาดู accessory วนซ้ายหน่อยค่ะ วนซ้าย เดี๋ยวเรามาดู accessory กันนิดนึงตรงนี้ อ่า แว่นตาตุ้มหูนะคะ นี่ แว่นตาก็มีตัวเซลล์ด้วยนะคะ อันนี้ของคุณสุภาพบุรุษนะคะ เดี๋ยวเราไล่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 ดูเลย อ่า ตรงนี้ก็จะลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า ทางขวาก็จะมีต่างหูของคุณผู้หญิงนะคะ นี่เลย อย่างอันนี้นะคะ ลดเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทค่ะ จากราคาเต็ม สี่ร้อยเก้าสิบ บาท อืม สวยมาก นี่ แล้วก็จะมีคาดผมนะคะ เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท นี่ สวยมากเลยค่ะ หรือใครอยากจะเป็นน้องมินนี่แบบ สวยๆแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้ธีมดิสนีย์ตอนนั้นมินนี่ จาก หกร้อยเก้าสิบ บาท เหลือ สองร้อยเจ็ด บาทค่ะ อันนี้เผื่อจะไม่เห็น อ่ะ เอามาตรงสว่างๆ อ่า โอเคไหม นี่ สองร้อยเจ็ด เจ็ด บาทใช่ไหม อ่ะ สองร้อยเจ็ด บาทค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันขวามือเลยค่ะ วนไปทางนั้นเลย ซ้ายมือ ซ้ายมือตรงนี้ค่ะ ซ้ายมือ ดู accessory ต่ออีกนิดนึง ตรงนี้ก็จะมีต่างหูเพิ่มขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสินค้าลดด้วย ว้าย ตัวนี้ แปดสิบเจ็ด บาทค่ะคุณ โอ้ยตายละตายละ อันนี้ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะคะ นี่แล้วก็จะมีพวกแหวนต่างหูตอนนี้เซลล์เซลล์หนักมากค่ะ แล้วก็มีตัวนี้ที่ติดรองเท้าใช่ไหมคะอ่ะ
ค่ะติดรองเท้าแถวข้างล่าง
อ๋อ อ๋อโอเค อันนี้กิฟกิฟติดผม โอเค แอดพูดผิด อันนี้นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท น่ารักมาก ใครเป็นสายคิ้วสายหวานนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นคลิปติดรองเท้า คนที่ชอบใส่รองเท้าสไตล์แบบอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ติดหัวพิสโต้นี้
อ่ะ เปิดด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเอามาติดอย่างเงี้ย มันก็จะดูแบบแวววาว แอดเดี๋ยวนะ แอด เดี๋ยวก่อนนะคะ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแอดสาธิตให้ นี่ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เพิ่มอ c เซสซอรี่ให้รองเท้าเรา เราใส่ต่างหูไม่พอ เราต้องแต่งให้รองเท้าด้วย โอเคค่ะ ตากล้องลุกได้ <laughs> โอเค นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวขอวนไปทางขวานี่อีกนิดนึง พอดีมันมีแว่น แอดอยากจะนำเสนอมากสำหรับสาวๆ เพราะว่าราคามันดีงามมาก อ่ะ ตรงนี้นะคะ นี่เลย แว่นตาตอนนี้ลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวแอดจะยกให้ดูนะ อ่ะ ตัวนี้นะ เหลือ จาก ห้าร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทค่ะ อ่า หรือว่าจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะ อ่า แบบนี้นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ ก็เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเหมือนกัน ตอนนี้เดี๋ยวให้ตากล้องแพนทางซ้ายและขวานะ แล้วใครสนใจสินค้าชิ้นไหน ถามแอดมาได้เลยค่ะใน Line Official Account at Central Underscore Airport ค่ะ หรือจะมาช็อปเองค่ะ ได้ที่ร้าน ALDO ชั้นหนึ่ง สาขาเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่ แอร์พอร์ตค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ตากล้องแพนมาทางซ้าย วนไปนี่เลยนะคะ โอเค อ่ะ ซ้าย เดี๋ยวเรามาข้างในกันก่อน คือวันนี้บอกเลยว่าของเซลล์ร้าน ALDO ลดเยอะหนักมากนะคะ ใครสนใจชิ้นไหนอยากจะซื้อไว้ก่อนก็ต้อง F มากันเลยนะคะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นสินค้าลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เอาตัวไหนดีคะ ร้านแนะนำหน่อยสิ เดี๋ยวจะได้แบบแนะนำลูกค้า อยากขายตัวไหนคะ
เนี่ยค่ะ
อ่า ตัวนี้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เหลือ เดี๋ยวนะ
แปดเก้าห้า
เหลือ แปดร้อยเก้าสิบห้า บาท มีสองสีค่ะ นี่ สีขาวกับสีดำ น่ารักมาก นี่ หรือจะอยากถือสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาเต็ม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม บาท เดี๋ยวแอดขอเปิดหน่อยเลย นี่ มีสองแบบนะคะ นี่ แอดชอบลายนี้ นี่เปิดมามีสายนะคะ ข้างในมีช่อง แล้วข้างหน้าเขาก็มีแบบนี้อีกค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า นี่ เผื่ออยากซ่อนอะไรไว้ข้างหน้า นี่นะคะ คือสวยอะสวย นี่ข้างหลังก็มีซิปนะคะ โอเค เดี๋ยวนะ แอดขออนุญาตวางอย่างนี้ก่อนนะคะ โอเค อ่ะ ขอไล่ไปด้านล่างนิดนึง เผื่อใครชอบใบใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแอดดูราคาให้นะคะ ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เหลือ หนึ่งพันหกร้อยสาม บาทเท่านั้นค่ะ อันนี้รุ่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่ลายทหารเรือ
อ่า อ่า โอเค ได้ค่ะตากล้องเชิญค่ะ อ่าโอเคมาตรงนี้ต่อเลย ตรงนี้ก็ลดเหมือนกันค่ะ จริงๆจะบอกว่าแอดเคยเห็นว่าโซนนี้มีบางชิ้นอะเพิ่ง New Collection Summer ไปเลย เขาเอามาลดแล้วค่ะ ตอนนี้ลดแล้วค่ะ ใครที่ยังไม่ได้มาดูนะคะ ช่วงแบบช่วงก่อนเดือนก่อนนะตอนนี้ต้องแวะมาดูได้แล้วเพราะเขาลดแล้วนี่เลยจำได้อันนี้ตอนแรกเป็น New Collection แอดเล็งไว้อยู่ นี่นะคะ รุ่นนี้ราคาเต็มอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หรือ หนึ่งพันหกร้อยสาม บาท มี สอง สีให้เลือกนะคะ สีครีมใช่ไหมเรียกว่าสีครีมอะคะอ่ะสีครีมกับสีเขียว ซึ่งแอดเล็งสีเขียวไว้สวยมากนี่เลยค่ะ หรือจะซื้อเป็นคู่อย่างนี้ก็ได้นี่ สไตล์เดียวกันแบบโซ่อย่างนี้นะคะ กับใบนี้นี่ ซื้อเป็นเซตไปเลย นี่ดีนะไม่หยิบรองเท้ามาเป็นเซตอีกอ่าซื้ออันนี้ต่อนะคะ แล้วก็ไปที่รองเท้าอ่า
พื้นเมืองนิยม
อ่าโอเค หรือเราอยู่ภาคเหนือกันบางทีเราจะใส่ชุดพื้นเมืองของภาคเหนือเรา จะบอกว่ากระเป๋าสไตล์เมื่อกี้เข้ากับทุกชุดชุดพื้นเมืองของเราเลยค่ะอ่ะแล้วส่วนตรงนี้เผื่อใครชอบลายแบบเขาเรียกว่าลายอะไรนะ
ไอ้ กราฟิกปริ้น
อ่ากราฟิกปริ้นนะคะ ก็ตรงนี้เลยค่ะ นี่ ตรงนี้เดี๋ยวแอดดูราคาให้นะคะ ตัวนี้จาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม บาท นี่น่ารักมากเลยสวยค่ะ ใครที่ชอบสไตล์นี้แวะมาดู หรือแบบข้างล่างนะคะ อันนี้กล้องอาจจะไม่ไหวละ <laughs> โอเค อาจจะอยู่แบบพอดีอยู่ชั้นตรงข้างล่างเป็นหน่อย อ่า โอเค แวะมาดูกันได้นะคะ เราไปดูกันต่อเลย ต่อไปจะเป็นสินค้าคอลเลกชันใหม่ เราวกกลับมาที่คอลเลกชันใหม่บ้าง ย้ำอีกทีนะคะ สินค้าคอลเลกชันใหม่ ลูกค้าที่เป็นสมาชิก Alice Black and Alice Gold ของ ALDO นะคะ ลดไปเลยค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลูกค้า True นะคะ search ไปที่ในแอปของ True ไอ ดี นะคะ แล้วก็ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า มาใช้บริการกันได้ค่ะที่ ALDO ชั้นหนึ่งค่ะ อ่ะ เรากลับมากันที่สินค้า New Collection บ้าง วันนั้นร้านเขาชอบยกตัวนี้ให้ใช่ไหมคะ เขานำเสนอมากเลยค่ะใบนี้ นี่ มีสองแบบ อันนี้รุ่นเดียวกันใช่ไหมคะ ราคาเต็ม สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ อ่า ถ้าลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพันหกสิบเอ็ด บาท แล้วคิดดูสิว่าของ True จะเหลือเท่าไหร่ ถ้าใช้สิทธิ์ของ True ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันหกร้อยสาม บาทเท่านั้นค่ะ อ่า นี่ สวยจริงๆ คือแอดบอกเลยว่าแอดอยากได้หมดเลย แต่ว่าเราก็ไม่สามารถซื้อได้หมด นี่เขามีเป้ด้วย นี่ เป้แบบอันนี้ใหม่ใช่ไหมคะ อ่า ข้างหน้าก็จะมีสร้อยอะไหล่ทองนะคะ มาแต่ง แล้วก็มีซิปตรงนี้ช่องนี้ เปิดด้านในซิปเปิดด้านใน อ่า เดี๋ยวนะ แอดขอเอากระดาษออกนิดนึง สักครู่นะคะ โทษนะคะ
โยนอะไรโยน
นี่แล้วก็ตรงนี้ จะมีช่องให้ใส่อู้ช่องโอเคเลย เดี๋ยวนะคะ ช่องจะมีตรงนี้นี่เผื่อเอาใส่แบบกระบอกน้ำอะไรได้เลยสองช่องนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีกระเป๋าซิป แล้วก็ใส่ของได้อีกนี่ ด้านหลังนะคะนี่ ตัวสะพายมีอะไรทองสวยมากนี่ค่ะ สะพายเก๋ๆไปทำงานหรือจะไปปิกนิกไหนก็ได้นะคะ มี มีกี่สีคะอันนี้
หนึ่งสี
มีสีเดียวนะคะ ก็คือสีดำตัวนี้เลยคือจะบอกว่าสีดำกับสีทองมันดูเข้ากันมากและดูแพงจริงอ่ะมาใช้สิทธิ์กันนะคะใครที่เป็นสมาชิก ใครที่แบบอุ๊ยอยากได้แต่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็มาสมัครสมาชิกกันได้ง่ายๆเลย ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยใช่ไหมคะอ่าโอเค เดี๋ยวฝากก่อนนะคะอ่ะเราไปต่อกันที่ของคุณสุภาพบุรุษกันบ้างนะคะ ดูของคุณสุภาพสตรีมาเยอะแล้ว ตรงนี้ก็เป็น new collection ของคุณสุภาพบุรุษกันบ้างอะ มาดูรองเท้าตัวนี้หรือเปล่าคะ ตัวนี้เนาะ อันนี้นะคะ ราคาเต็ม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทค่ะ นี่ข้างในนุ่มมากนะ บอกเลยอ่ะ เดี๋ยวแอดจะหมุนให้หมุน อ่า มีสองสีนะคะ สีดำเอ้ย สีสีหรือเปล่าคะ ใช่ไหมไม่ อันนี้คนละรุ่นเนาะ อ๋อ โอเค แบบนี้มีสองสีนะคะ หรือสุภาพบุรุษท่านไหนนะคะ ชอบอยากได้กระเป๋าสตางค์ตอนนี้หากันอยู่นี่ เขามีสามสีให้เลือกเลย เดี๋ยวแอดจะเปิดข้างในให้ดูใบหนึ่งนะ ข้างในนะคะนี่ ผู้ชายก็ต้องแบบสไตล์เรียบๆง่ายๆอย่างนี้เนาะ ราคาเต็มอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ อ่า ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทค่ะ อ่า โอเค แล้วก็ยังมีรองเท้าผ้าใบด้วยนะคะของผู้ชาย นี่ รองเท้าผ้าใบอยาก present คู่ไหนไหมคะ
รุ่นขายดีข้างในโทนสีพาสเทล
รุ่นขายดีคือตัวนี้นี่ รุ่นขายดีโทนสีพาสเทลนี่ เดี๋ยวแอดหมุนให้นะคะ ใส่แบบเรียบหรูดูโก้มากนะตัวนี้ราคาเต็ม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เหลือ สองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทค่ะ คู่นี้ นี่ New Collection เลยค่ะที่ ALDO ค่ะ โอเค เดี๋ยวขอขอ move ลงแตะนิดนึงนิดนึง เมื่อกี้ move เลยนะคะ เราลืมเราลืมเราลืมอันนี้ รองเท้าแตะ ALDO เขาก็มีนะ ไม่ใช่แค่รองเท้าผ้าใบกับรองเท้า อันนี้เขาเรียกรองเท้าอะไรนะคะ
รองเท้าเดรสสำหรับรองเท้าทำงาน
รองเท้าเดรสสำหรับทำงานอะไรเงี้ย นี่เราก็มีรองเท้าแตะเหมือนกัน เผื่อใครอยากจะแบบอยากแบบใส่วันสบายๆเราก็มีนะคะ แล้วก็นี่ผู้ชายมีแบบรัดส้นด้วย อ่า เผื่อใครอยากจะลองมาดูนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวดูแอดดูราคาเต็ม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ถ้าใช้ส่วนลดก็จะเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาทค่ะ โอเค อ่ะ ไปกันต่อทางขวาเลยค่ะ นี่ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ตากล้อง pan เลย อันนี้ pan เลย แอดไม่พูดเยอะเพราะแอดอยากให้คุณผู้ชมได้ดูสินค้าเต็มๆนะคะว่ามีตัวไหนเผื่อแบบ ตรงนี้แบบ สนใจอ่ะก็แอดมาถามแอดโดยตรงเลยว่า ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้มีโปรไหมคู่นี้ลดกี่บาทใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างถามมันก็ได้เลยค่ะที่ Line Official Account at Central underscore airport ค่ะ เดี๋ยวแอดจะขึ้นโลโก้เอ้ยไม่ใช่สีโลโก้มันมีอยู่แล้ว แต่จะโพสต์เมนต์นะคะ pin comment ไว้ ลิงก์ที่จะ add เราเข้ามาง่ายๆค่ะอ่ะ มาทางซ้ายนี่อีกนิดนึงค่ะอ่ะ จุดสุดท้ายละที่เราเซลล์เหมือนกัน ก็คือของคุณผู้ชายค่ะ ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะทั้งกระเป๋าแล้วก็รองเท้าตรงโซนนี้หมดเลยนะคะ นี่ อันนี้ใครสนใจตัวไหนก็แวะมาดูกันได้ ตรงนี้เขาจะมีผสมทั้งสินค้า New Collection และสินค้าลดราคานะ อ่า อ๋อจริงเหรอ อ่าตากล้องร้านเขาขอหน่อยขอหน่อยตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าตรงนี้รองเท้าแตะผู้ชายเหลือ สามร้อยกว่าบาท ไหนคู่ไหนบ้างคะ แถบหน้าใช่ไหมคะ อ่าเหลือ สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาทค่ะ อ่า นี่เลยค่ะ แถบนี้เลย อ่ะแวะมาดูนะ ตรงนั้น สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเหมือนกันค่ะ อ่า เดี๋ยวให้ตากล้องซูมสินค้าให้คุณผู้ชมดูนะคะ อ่าใครสนใจสินค้าตัวไหน F มากันได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางร้านจะส่งไปให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ แอดมาถามไลน์ไลน์กันค่ะที่ at central underscore airport ค่ะ เดี๋ยวแอดมินและร้านเรานะคะ จะตอบคุณลูกค้าไปทันทีค่ะอ่ะแล้วจะส่งของให้ถึงหน้าบ้าน สั่งได้เลยนะคะ ไม่มีขั้นต่ำค่ะอ่ะโอเคค่ะ วันนี้เราก็พามาชมร้าน ALDO อย่างจุใจกันนะคะ กับสินค้าเซลล์ค่ะ ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แบบลดจุกๆเลยก็รีบมากันนะคะ ถึงสิ้นเดือนนี้เผื่อเขามีเปลี่ยนสินค้าตัวนี้ไซส์หมดสีนี้หมด หรือแบบตัวนี้เขาแบบ ลดเซลล์แค่ช่วงนี้เท่านั้นน่ะต้องรีบมาช็อปกันเลยค่ะ ที่ ALDO ค่ะ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ มาตรการศูนย์การค้าเราค่ะ อย่าลืมใส่หน้ากากแล้วก็พกเจลแมสมากันด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยและสุขภาพของทุกคนค่ะ วันนี้ก็ฝากกันด้วยค่ะสำหรับร้าน ALDO ชั้นหนึ่งสาขาเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะกับร้านเซลล์และสินค้าคอลเลคชันใหม่ค่ะ วันนี้แอดมินขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ